สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Big Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการยิงหัวฉบับใหม่ล่าสุดนะครับ โอเค ไปกันเลย อ่า ขั้นตอนแรกเนี่ย เรายิงไปเลยนะครับ เนี่ย เราต้องวางเป้าให้ไว้ดีๆ ดูดูการวางเป้าด้วยนะครับ ผมจะจะวางเป้าซ้ายมือนะครับ ดูครับ แล้วก็กระตุกยิงไปเลยครับ แบบนี้นะครับ มันจะคมเลยครับ อ่า เรามาดูจังหวะการ snap ด้วยนะ นี่นะครับ ดูนะครับ มันจะโดนหัวง่ายถ้าเราวางเป้าซ้ายมือ เรามาดูทางด้านของสองยาวกันบ้างนะครับ ผมจะวางเป้าตรงอกนะครับ ดูนะครับ ดูนี่ นี่ นี่ มันจะโดนหัวง่ายเลย อ่า ดูเป้าครับ ผมจะวางเป้าด้านบนอ่ะ ซ้าย ซ้ายมืออ่ะ ตรงหัวซ้ายมือมันจะโดนง่ายเลย
Into your fantasy, but that's all our love will ever be. Lost hope in saving you and me. You think I'm lost, falling apart, but your lies just made a stronger heart. My